สวัสดีครับผมบ่าวหนองครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวหนองอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหนองมีความฝันมาบอกสู่ฟังครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ความฝันนี่ บ่าวหนองบ่ได้บอกเองครับเดี๋ยวจะมีคนฝัน เพิ่นมาบอกสู่ฟังครับผม แล้วก็มาแปลซอยกันนำว่าความฝันเพิ่นสิเป็นแบบใด แล้วก็จังมาสรุปกันว่า อัน คนฝันเพิ่นมักตัวเลขตัวใดเพิ่นก็เน้นมาให้ละ ตัวเดียว เพิ่นเน้นมาเลยตัวเดียว เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับว่า ความฝันเพิ่นเป็นจังได ฟังไว้เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับเป็น เอฟ ซี บ่าวหน่องเพิ่นโทรมา บ่าวหน่องก็เลย บอกว่าเดี๋ยวจะเอาลงช่อง แล้วก็มาแปลฝันไปนำกัน มักบ่มักหรือจังใด เฮามาร่วมกิจกรรมในการแปลฝันรวมกันอีกรอบหนึ่งครับผมแล้วก็จะมีทั้งเลขที่บ่าวหน่อง เบิ่งให้เพิ่นในตำราฝันแล้วก็เลขเพิ่นเองที่เพิ่นเน้น แล้วก็จังมาฟังกันว่าเพิ่นเน้นตัวใด แล้วก็เพิ่นมักตัวใด เดี๋ยวไปฟังนำกันครับงวดวันที่สิบหกมิถุนาหกเจ็ดครับผม เดี๋ยวไปฟังนำกันครับ
นอนอยู่หน้าบ้านหนอนยั้วเยี้ยเลยค่ะ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งชุดขาวเดินเข้ามาอ้าวอยู่คนเดียวเหรอหนูเขามาถามเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้มาหลอกมาอะไรเลยจ้ะ
อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าก็เนี่ยหมายความว่าไงก็เลยพูดให้เบาหน่องฟัง <laughs> โอ้ยหนอนยั้วเยี้ยแต่แต่ว่าไม่มีโลงนะคะเขานอนอยู่หน้าบ้านเลยคือว่าหนอนตายเยอะแยะแต่ไม่มีโลงอะจ้ะ
อืมเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
ในในศพเหรอคะไม่ไม่รู้เลยเพราะว่าศพนั้นเน่าแล้วอะค่ะ
อ๋อเป็นศพเน่าแล้วเนาะ
อ่าเน่าหนอนยั้วเยี้ยเลย
มานอนอยู่หน้าบ้านเลย
แล้วก็ ใช่นอนหน้าบ้านหนูเลยแล้วแล้วก็ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาเชื่อไหมบ่าวนองหนูต้องเปิดไฟนอนอ่ะตีสามกว่าจะตีสี่อะจ้ะฝัน
โอ้โห
ต้องเปิดไฟเพราะนอนข้างล่างคนเดียวคือกลัวขนลุกหมดเลยอ่ะ
โอ
แต่ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ไม่ได้หลอกอะไรก็เดินไปหลังบ้านอยู่คนเดียวเหลือหนูเขาว่าอย่างเงี้ยหนูบอกจ้ะ
้ อือฮึ อืมโอ้พูดแล้วขนลุก
ใช่เห็นไหมบ่าวนองยังขนลุกเลยเนี่ยแล้วแล้วลูกสาวก็ลงมาประมาณตีสี่เกือบตีสี่ตีสาม
อ่าฮะ
เขาบอกแม่ยังไม่นอนโอ้โหก็เลยบอกเขาบอกทำไมไม่นอนบอกอ๋อนอนแล้วแต่แม่ฝันเลยเปิดไฟสว่างจ้าเขาเลยสงสัยเขาลงมาดู
อือฮึ
<laughs> แล้วบ่าวหนองว่าดีไหมคะแต่ว่าเมื่อเช้าใส่บาตรอุทิศให้เขาไปแล้วบอกว่า
อืม อ๋อ
ไอ้ติผีไม่มีญาติสัมภเวสีอะไรอ่ะอุทิศให้เขาไปแล้วเมื่อเช้าใส่บาตรเพราะว่าเพิ่นใส่บาตรทุกเช้าอะค่ะ
อืม
ก็เลยบอกเขาไปอ่า
คนตาย คนตายปกติเขาก็ตีเป็นศูนย์แหละเป็นสี่ศูนย์อะไรประมาณนี้
ศูนย์ก็สี่ใช่ไหมคะอ๋อจ้ะ
โดยโดยประมาณนะ
แต่เลขบ้านไม่ไม่ดีเลขบ้านไม่ไม่ได้เหรอ
แล้วไม่ไม่มัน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 ก็จะประกอบกันหลายอย่าง เนาะ
อ๋อ
มันก็จะมีหนึ่ง
เลขบ้านหนึ่งเก้า
เลขเลขที่บ้านเท่าไหร่นะ
หนึ่งเก้าค่ะ
หนึ่งเก้าโอ้เลขสวย
ก็ใช่หนูหนูว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่ศูนย์หนึ่งเก้า
อ่าฮะใช่ใช่ใช่
คิดด้วยตัวเองอะค่ะอย่าไม่รู้คิดเอง
ใช่ให้มันให้มันให้มันติดศูนย์ด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าคนตายอ่ะ
โอ้ย ลูกยังติด จ้ะ
คนตายเขาก็ตีเป็นศูนย์นะถ้าปกติเนาะ
อ๋อ
ก็ตีเป็นศูนย์
ค่ะ ยังติดตาอยู่เลย
เหรอ
ติดตามากเลยแบบ ศพแบบหนอนเยอะแยะแบบหนอนเยอะมากเลยในฝันยังเห็นตายยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยแบบเนี้ยเราคือเรามองอ่ะ เราไม่ได้ไปใกล้คือเรามองจากบ้านออกไปอะค่ะ
อ่าฮะ
มันนอนอยู่ค่ะ
อ๋อ อืมแล้วก็
แล้วแล้วงงผู้หญิงคนนั้นคือใครอะคะ
ผู้หญิง
แต่เขามาดีก็ไม่ได้เป็นร่างเผิงเร่งผีเลยนะเขาใส่ชุดขาวแล้วเขาก็ถามว่าอยู่คนเดียวเหรอ
ผู้หญิง ผู้หญิงเขาอะไม่เห็นเขาตีน่าจะตีเป็นสี่ไหม
หนูว่าหนูว่าเป็นเจ้าที่มากกว่ามั้งเขาเขาแต่งชุดขาวนะ
ก็คง ก็คงจะเป็นอะไรที่ปกปักรักษาเรานั่นแหละ
หรือเทพ จ้านั่นแหละเขาเข้ามาเลยเขาถามอยู่คนเดียวเหรอ
อืมเขาก็คงเป็นห่วงแหละเพราะว่าเห็นเห็นแบบนั้นด้วยแหละ
จ้า
ฝัน
แต่หนูลอง search ใน Google ดูเขาบอกว่าดีฝันเห็นศพมีหนอนยัวเยียอะไรเงี้ยได้โชคใหญ่
อ่าดีดีดีถ้าถ้าถ้าฝันเห็นแบบนี้ดีนะ
ก็เลย ก็เลยนึกถึงบ่าวหนองเลยบอกเออเดี๋ยวโทรหาพี่บ่าวหนองดีกว่า <laughs> จ้าเป็นแดนเป็นหนูก็ตีของหนูเป็นศูนย์หนึ่งเก้าเพราะมันอยู่หน้าบ้านแล้วแล้วหนูเคยฝันนะพี่บ่าวหนอง
อ่าเห็นไหม ผมเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมผมผม นี่ ครับ
เคยฝันครั้งหนึ่งมีศพสามศพเอาหัวมานอนพาดบ้านเลขที่หนูอะ หนูถูกเก้า
อ่าฮะ
ศูนย์ไอ้สามหนึ่งเก้าอะเต็มเต็มมาได้สี่หมื่นกว่าบาทตอนนั้นอะเบอร์ทอง
อ่าฮะ
เออแบบคนแก่มายืนนะแล้วหัวพาดแต่เขาตายแล้ว
อือฮึ
หนูก็เลยซื้อไอ้สามเก้าสามหนึ่งเก้าออกเต็มเต็มเลย
อ่า
นานแล้วปีก่อนนู้นนะจ๊ะ
จ้ะ แล้ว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 อายุคนฝันเท่าไหร่ครับผมตี
แล้วมันนี่มาฝันว่าศพบ้าน
บวกบวกกันดู เป็น
อ๋ออายุหก ฝ่า
หกสิบเท่าไหร่ครับ
หกสิบหกสิบเจ็ดเข้าหกสิบแปดจะถึงวันเกิดแล้วค่ะ
อ๋อ
ก็เนี่ยเบานอง
จ้ะ
ไอ้ เบานองรู้จักหวยลาว
จ้ะ
เมื่อวันศุกร์กันหนูซื้อไอ้หนึ่งเจ็ดอ่ะ
อือฮึ
ออกหนึ่งเจ็ดหวยลาว เพราะว่าหวยเคยออกก่อนวันเกิดหนูทั้งออกทั้งทั้งพศ
<chuckles>
อายุอะไรเงี้ย ปีที่แล้วอ่ะอายุหกสิบเจ็ดอ่ะ
อ่าฮะ
หนูถูกเต็มเต็มเลยอ่ะออกหวยออกหกเจ็ดอ่ะเบานองจำได้ไหมเดือนสิงหาที่สิบหกอ่ะ
จ้ะ จ้ะ
แม่หนูถูกอ่ะฝันว่าตัวเองตาย
อือฮึ
เออฝันแม่นมากเลยอ่ะ
นี่ผม
แล้วพี่เบานองคิดว่าไงมีโชคใช่ไหมจ๊ะ
ก็ซื้อซื้อหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้านี่ซื้อติดไว้เด้อเพราะว่าผมดูในตำราฝันด้วยนี่
ค่ะ จะเอาลอตเตอรี่ชุดเลยจ้ะ
นี่นี่ผมผมดูในตำราฝันมันมีเลขเก้าหนึ่ง
ค่ะ โอเคค่ะ
อ่ามีเลขเก้าหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
ถ้าเลขสามตัวมันมีหนึ่งแปดเก้า
ค่ะ
เก้าหนึ่งหกแล้วก็แปดหนึ่งแปด
ก็ตรงกับเบาหนองนะหนูดูเห็นเลขเบาหนองก็มีเก้าไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ใช่
หนูยังมีไม่ได้เบาหนองมาบอก
งวด งวดงวดนี้ผม
เอาออกรายการด้วยก็ได้ค่ะ
งวดนี้ผมยังตามหกเก้าอยู่ <chuckles>
ชอบหกเก้า
ใช่ใช่หลาย
เออใช่ใช่
แล้วก็เลขเลขรถตาไข่ เลขเลขรถตาไข่
เลขรถตะไคร่เลขอะไรคะ
แปดหกเก้า
เอาเหรอเดี๋ยวเขียนไว้หน่อยก่อนจ้าเพราะงวดที่แล้วเข้าอยู่เนอะ
โอ้ยเข้าเข้ามาหลายงวดแล้วเลขรถตาไข่
ใช่แปดหกเก้าใช่ไหมคะค่ะ
ไม่
เออสวยอยู่เนอะ
แปดแปดหกเก้าครับเลขเลขรถตาไข่แล้วก็ห้าหนึ่งหนึ่งมั้งเลขเลขเลขรถสองคันแล้วก็สองห้าอันนี้เลขรถตาไข่
จ้ะ เก้าหนึ่งหนึ่งด้วยนะจ้ะ
อ่าฮะ
เอาก็ตรงกันของหนูได้นะเนี่ยหนอนก็หนึ่งหนึ่งได้นะ
ได้ได้
เนาะก็ใช่หนอนเยอะมากอ่ะจ้า
ได้ได้ อ่าฮะ
แต่ตามหลักเราต้องใส่ศูนย์อยู่แล้วนะพี่บ่าวนอง
ใช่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 ใส่ศูนย์ด้วย
เพราะว่าไม่ศูนย์ก็เนี่ยเพราะว่าศพอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเป็นคนตายไง
แต่แต่หนูไม่เห็นโลงน่าจะเอาศูนย์ดีกว่าเนาะเพราะเราไม่ได้เห็นโลงเห็นแต่ศพนอนแล้วก็หนอนตายเยอะแยะค่ะ
อือฮึ อ่าฮะ อือฮึแต่ว่าผมผมดูในตำราฝันเนี่ยมันมันมีเก้าหนึ่งแปดหนึ่งนะอันนี้อันนี้คือคือหลักๆเลขสองตัวเนาะ
ค่ะ นั่นไง ค่ะ
แต่ว่าถ้าเลขสามตัวผมมีผมมีหนึ่งแปดเก้า
ค่ะ
เก้าหนึ่งหกแล้วก็แปดหนึ่งแปด
เอาก็ตรงกับเบาหน่องแหละ
อ่าฮะ
เก้าจ้ะค่ะค่ะ
ใช่ใช่ ก็ลองดูเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณมากนะคะที่โทรมารบกวนนะ
ไม่ไม่เป็นไรครับผมดีแล้วที่โทรมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาเล่าลงช่องแล้วให้ทุกให้ให้ให้
เออ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เอฟ ซี เขาแปลให้อีกทีหนึ่ง
จ้า
เนาะ
จ้าจ้าว่าอะไรจ้าขอบคุณค่ะ
ช่วยช่วยกันเนาะ ครับผมยังไงงวดนี้ขอให้ได้รับโชคใหญ่ครับ
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
ทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ก็หวังว่างวดนี้เราจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกัน
ได้ จับปังปังแล้ว
เนาะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดเลยเลขบ้านนี่แหละจ้า
<laughs> เนาะอ่าโอเคครับผมขอบคุณมากครับที่มาเล่าฝันให้ฟัง
ขอบคุณค่ะ จ้า
ครับผมได้ฟังกันแล้วเนาะเลขความฝันเพิ่นอ่ะเดี๋ยวบ่าวเราจะมาสรุปฝันเพิ่นอีกรอบหนึ่งสั้นๆเนาะครับเนาะในฝันก็คือเพิ่นเห็นศพนอนอยู่หน้าบ้านครับนอนเห็นศพเน่าอยู่หน้าบ้านแล้วก็นอนไตยอแยะเลยแล้วก็มีผู้หญิงใส่ชุดขาวมาถามเพิ่นว่าอยู่คนเดียวบ่ประมาณนี้นะครับเนาะและเลขที่คนฝันเพิ่นมักแห้งก็คือเลขที่บ้านครับหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวจะใส่ศูนย์เป็นศูนย์หนึ่งเก้าอันนี้เลขคนฝันเพิ่นมักแห้งนะครับเนาะอายุคนฝันเพิ่นก็หกสิบแปดปีนะครับคนฝันอายุหกสิบแปดปีแล้วก็เลขบ่าวหนองเบิ้งให้ในตำราฝันของเพิ่นก็คือหนึ่งแปดเก้า หกหนึ่งเก้าเอ้ยเก้าหนึ่งหกแล้วก็แปดหนึ่งแปดนี่นะครับโอ้ยบ่เคยมานั่งยิ้มใส่กล้องหอดพอแปดนาทีจักเถื่อบ่ปากพอความ <laughs> เอาจังใดก็ลองพิจารณากันครับเด้อเลขฝันนะครับเนาะจังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาสุขผู้สุขคนรับโชคไปนำกันงวดที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดสวัสดีครับ